สวัสดีค่ะ ครูอ๊อบนะคะ ณีรนุช เอี่ยมอารยาค่ะ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งบ้าน Mountain Art ค่ะ Eco Learning Space ค่ะ อยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ ก็ใน vision ของทาง Mountain Art เราก็ถ้าพูดถึงอีก 3-5 ปีข้างหน้านะคะ เราก็อยากจะมีกิจกรรมที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ เป็นกิจกรรมที่สร้างให้เด็กๆนะคะได้เรียนรู้ตัวเองนะคะ แล้วก็ ในการแล้วก็ได้รู้จักแล้วก็เรียนรู้ในการอยู่ร่วมในสังคม รู้จักการ balance ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ ความชอบไม่ชอบต่อปัจจัยภายนอกในเรื่องของสังคม หรือว่าในการจัดการ อนาคตของตัวเองว่าจะไปในทิศทางไหนดีแบบนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย ในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม แล้วก็การแบ่งปันชุมชน หรือว่าการช่วยเหลือยังไงได้บ้างในชุมชนของตัวเองค่ะ แล้วก็ อยากให้มีเรื่องของกิจกรรมของคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ เพราะว่าคิดว่าตอนนี้ยังเป็นส่วนน้อยนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ตื่นตัวแล้วก็จะหันมาเรียนรู้ว่าเด็กในปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะเรียนแบบเดิมๆไม่ได้แล้ว จะต้องมีความรู้ยังไง แล้วก็ต้องพัฒนาตัวคุณพ่อคุณแม่เองยังไง เพื่อจะไปช่วยกันดูแลเด็กๆของตัวเอง ให้ได้เหมาะสมกับการศึกษาในปัจจุบันแล้วก็ อนาคตอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของการศึกษา ที่ควรจะเป็นในเรื่องในอนาคตนะคะ ก็คือแน่นอนว่าเราก็อยากจะให้เป็นการศึกษาที่ ตรงกับตัวของเขาเอง คือให้เขาได้ มีการพัฒนาตัวของเขาเองได้อย่างถูกจุด ไม่ต้องไปเสียเวลาไปพัฒนาในสิ่งที่ไม่ใช่เขาไปตลอดชีวิตของการศึกษาของเขา ยิ่งเขารู้ตัวเองเท่าไหร่ ก็จะยิ่ง ทำให้เขามีความสุข แล้วก็พัฒนาศักยภาพของเขาได้เต็มที่มากขึ้นเท่านั้น และที่สำคัญก็คือ อยากให้เป็นการศึกษาที่ ไม่ต้องมีการแข่งแย่งอะไรกันเท่าปัจจุบันนี้นะคะ เพราะว่า เราก็จะแต่อย่างตอนนี้เราก็จะรู้ว่าเราต้องชูความเป็นที่หนึ่ง แล้วก็มีความเป็นผู้นำ ก็คือทุกคนอยากเป็นที่หนึ่งหมด ทุกคนอยากเป็นผู้นำหมดค่ะ ทีนี้มันก็ทำให้เขาเนี่ยเห็นแก่ตัวโดยไม่รู้ตัวตั้งแต่เด็กนะคะ ที่จะทำยังไงให้บรรยากาศการเรียนรู้มันเป็นแบบกัลยาณมิตร มีการเอื้อเฟื้อแบ่งปันกันค่ะ ทีนี้ถ้าพูดถึง Genius System นะคะ คิดว่า Genius System เป็นเหมือน map ค่ะ เป็นเหมือนแผนที่ที่ในแผนที่นี้ได้เลือกถนน ได้เลือกถนนที่เหมือนได้ถูกจัดการหลุมบ่อหรือว่าหญ้ารกๆไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือว่า เราไม่ต้องไปเสียเวลาหาทางหรือว่างมทาง ไปทางผิดทางถูกแล้วนะคะ ก็คือจะมีเป็นระบบเป็น system ที่ ที่เราแค่เดินตามเป็น step step เราก็จะมุ่งไปสู่จุดมุ่งหมายเป้าหมายที่เราวางไว้ได้ไม่ยาก ซึ่งคิดว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งเป็น map หนึ่งที่ควรจะต้องอยู่ในมือของการเดินทางของความเป็นพ่อแม่ของเป็นคุณครูหรือว่าบุคลากรทางการศึกษา ค่ะ ถ้ามี map นี้อยู่ในมือว่า จะไปได้ง่ายแล้วก็จะเข้าใจได้ง่ายไม่ต้องเสียเวลาหลงทางนะคะ แล้วก็ จะทิ้งท้ายในเรื่องของการศึกษาก็คือในใจเลยก็อยากจะเนี่ยค่ะก็คืออยากเห็นระบบการศึกษาระบอบการศึกษาที่ ให้เด็กๆอยู่ในบรรยากาศของความเป็นกัลยาณมิตรค่ะเรียนรู้อย่างมีความสุข เป็นกัลยาณมิตรไม่ต้องแข่งแย่งแข่งขันกันนะคะหรือก็จะทำให้สังคมมันน่าอยู่มากขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ